อุ้ย
ดอกบักใหญ่เลยเบา
แมนครับพูดอ่ะ
โอ้ย
บ่ในบานเนาะบ้านเนาะ
โอ้ย
กำลังสิบานครับ
นี่ครับ
อืม
อย่างงาม
อืม
งามเลยนะเบา
แมนครับพูดอ่ะ
นะครับ
แดงแจ๊ะเลยเนาะบ้านเนาะ
แดงแจ๊ะเลยครับ ครับ
โอ้แดงแห้งครับขนาดครับ
แมนครับผมจุ่มอย่างงามเนาะ
แมนครับ อืม
นะครับ
แดงแจ๊ะแจ๊ะเลยนะขอโทษครับโอ้ย
โอ้ย ขาเมีย
ทำขาเบาพุ่ม บูนะครับ
โอ้โหนะ
โอ้ ย ปะโทปะโซดอกเป็นไงนะครับ
อืม ดอกแข็งแข็ง
แมนครับ อืม
อืม
อือ
นี่หรือเปล่าเอาเลยเนาะ
เอาเลยครับเอานี่ละ
นั่นว่าเลยตัว
อยู่ถึงมันไก่พูดครับ
นั่นครับผม
อุ้ย
เดี๋ยวบ้าน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาเอื้อยอ้ายพ่อยังไม่ไงผู้ชวนครับเหมือนกับพ่อกับสองบ่าวเก่าครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับ บ่าวภูมิครับ
อ่าเหมือนกันสภาพเราเก็บเห็นเก่าครับพี่น้อง
แมนครับไม้เก้าไม้เดิมเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมาครับฝนตกครับถ่ายคลิปประจำวันแทนเนาะมาเนาะ
แมนครับ ครับผม
ในช่องสองบ่าวบ่าวต้นกับบ่าวภูมิเนาะ
แมนครับผม
ครับฝากเขาไปติดตามให้เด้อครับผม วันนี้ก็เข้ามาลุ้นเฮ็ดกอแดงเนาะมาเนาะ
ครับผม
จักสิได้จักสิหมานครับ
แมนครับ
ไปตามไปลุ้นไปเชียร์สองบ่าวครับว่าสิหมานมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
สี่จุ่มแรกแหกหมานครับ
นี่ครับ
เป็นเห็ดกอแดงครับ
นี่
หลังจากหยุดไปเมื่อวานเนาะเนาะ
แมนครับผม
แต่ว่าก็ลงคลิปซ่องหลักอยู่ครับ บ่แม่นซ่องรองครับ
สองสองร่อง
บ่าวถ่ายคลิปตัวไปเด้อครับในซ่องใดก็บ่าว
เอ่อบ่าวต้นบ่าวภูมิ Channel ครับ
แม่นครับฝากไปกดติดตามเด้อครับผม
ครับ
นะ สามดอกครับ
แต่อีกดอกหนึงบ่
ดอกที่สี่บ่าว
อ๋อที่บอก
แม่นครับ สองดอกกันกับบานก็เน่าถิ่มแล้วครับ
งั้นก็มีดอกนึงดอกน้อยได้อยู่บ้างนะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ เห็นบ่
เห็นไหมครับ นะ
นะครับ
มีแต่ดอกจุ่มๆนะว่าเนาะ
แมนครับเป้า
นั่นครับบานดอกนึงครับบริมาเมื่อวานครับ
สองดอกนี่เน่าเลยเปล่า นี่
เน่าบ่เปล่า
แม่ดอกนึงแต่ว่าดอกนี้ได้อยู่เนาะนะอุ้ยได้อยู่
อืม ได้อยู่เนาะ งามอยู่ครับ นะ
อ้าวนี่ครับอีกดอกนึงครับดอกบานๆ
<laughs> ปีนหาเห็ดบ่
พี่นายเห็นครับนั่น
โอ้ดอกงามนึง เป็นลิงเป็นคางเหรอครับ
นั่นครับ <laughs> เป็นทาง
<laughs> บกสูงครับ อ่ะเป็นขันบันไดเด้อครับผม ค่อยๆไต่ลงมาเด้อบ่าว เห็ดเขาไข่ครับบักหลายดอกนึงครับอืม
มีเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
นี่ครับ
อ่ะกำลังจีออกไหมครับ
นี่
หอมเถอะละบ่าว
ใครโยมเป็นขันบันไดนะเปล่าเนาะ
แมนครับ
เก็บได้
อึ๊บอ่ะ นั่นครับสองดอกกันมาเบา
เอาดอกเทิงก่อนเด้อ
ครับ
นั่นครับผม
จับไปก่อนเด้อ
ก็มาดอกนี้ อุ้ยงามแห้งครับพี่น้องนั่น
อืม เอามาบัด ได้สองดอกครับ
สามดอกเปล่า
สามดอกครับ นี่ครับก็เอาไม้ต่อยไว้ครับ นี่
อืม
เอาไว้ต่อยลงมาครับ คนทางนี้บ่ค่อยเก็บออกปานใดครับ
นี่ครับผม
ขี่รถเก็บเห็ดครับวันนี้
นี่เราเก็บเห็ด
แม่นครับนะ พอได้ตื่มกันอยู่ครับนะ
นี่ครับ
หอมเนาะว่าเนาะ
หอมเดี๋ยวได้บ้านะ
ได้วะเนาะครับดอกนี้ ได้อยู่เนาะ
อุ้ยได้อยู่ได้เบา
งามอยู่ครับ
งามอยู่ครับ
นะ ก็แดงครับอืมจุ่มๆเลยครับ
อืม นะครับ
นะ อีกจุ่มที่สองครับ
จุ่มอย่างงามเนาะ
เนียนครับ อืม
นะครับ
แดงแจ๊ะๆเลยเนาะว่าเนาะ
แดงเจ๊
นี่ครับอีกจุ่มนึง
เดี๋ยวนะ
นี่ครับอยุ่งใส่มันบ่ นี่ ฟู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  เห็นอยู่บ่ล่ะเบ้า
บนอย่างนี้
จุ่มที่สามงามๆเลยครับผม
นี่ครับ
อืม ตะปุตะปิเนาะว่าเนาะ
เมนครับผม นี่ครับ
มุมเดียวกันเนาะว่าเนาะแต่ว่าออกกระจายไม่ตามพี่ครับ
ครับผม เมนเบา อีกจุ่มหนึ่งเบา
นี่ครับ อืม มืออื่นคือสิบานพอดีเนาะว่าเนาะ
เมนครับผมนั่น
นี่ครับ อีกสองดอกงามๆครับ
เมนครับผม
อืม
เอาเนาะ
นั่นครับ อู้
นะครับ
นั่นครับก็ได้ตื้นกันดอกนี้บ่ได้เบ้า
อืมลองดูได้ใบเป็นเสือซะเนาะ
ไม่เป็นเสือครับดอกนี้ ไข่ขาวครับ อืม
อืม
หอมมาแต่ไก่เลยเนาะบ้าเนาะ
เมนเบา
หอมคือแก้มคนมาเนาะ
เฮ้ยแมนอยู่เบาๆครับ
ครับงามๆเลยครับ มีอีกเบาๆอยู่นี่
มันเน่าเบาหนึ่งสองดอกหนึ่งเน่า
อืม
มันเป็นกับบ่มีครับ
มันมีเนาะ
ครับผม
นี่สองจุ่มเบา
ใส่โอ้
เสียงสิบ่มี
มาจนบนยางมาทางนี้เนาะ
อืม นะ
กำลังกินแสบด้วยสมัยเบา
เนียนครับนะ บ่เอาได้ยังไงครับตูมใหญ่แล้วครับ
ครับผม
นะ ดอกก็งามนึงครับ
อืมนี่ดอกเดียวเบาๆโอ้ย
อืม เนียนครับ อู้ดอกแดงขนาด
ทีละครับ
เช็คดอกละบ้างนี่น่ะ
สามดอกว่า
อู้คือดอกงามแท้ อู้ดอกใหญ่นึง อืม
<laughs> ดอกยางงามยางไง
เนียนครับอู้
นะครับ
แต่ว่าขาเน่าจังไงเนาะนะ
แม่นครับผม
สองจุ่มฟ้าแฝดครับ อืม
งามเลยนะเบา
เนียนครับอู้นะ
นะครับ
แดงแจ๊ะเนาะบ้าเนาะ
แดงแจ๊ะเลยครับ ครับ
โอ้แดงแห้งครับขนาดครับ
แม่นครับผม
เบาใจกับสาวแนทครับแล้วพอฮิตเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็มานำกันคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเอื้อยก็สิเมื่อก่อนละเด้อจักหน่อย
สองโมงสามสิบมื้อเพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงานครับสองเบาก็หาต่อครับตามภาษา
แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนำเด้อจ้า
แม่นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เอื้อยเพิ่นเด้อครับสองเบาเหนือพาลุยครับ
จ้า
อีกจุ่มน้อยนึงครับ
นี่ครับอีกจุ่มนึงครับ
งามเนาะ
จุ่มงามๆเลย
กำลังเป็นจุ่มเลยครับ
นี่ครับฮัด
อืม ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเนาะบ้าเนาะ
แมนครับผม
สามดอกมันเบา
ที่ดอกบ้า
อุ้ยนั่นดอกจูมก็มีเบา
ดอกนึงบ้า
โอ้โอ้
อย่าอย่าเหยียบเห็ดข่อยเลย
อืม อุ้ย
นี่กระเบ้าเอาเลยเนาะ
เอาเลยครับเอานี่ละ
นั่นว่าเลยตัว
อยู่ที่มันไก่พูดครับ
นั่นครับผม
อุ้ย
เดี๋ยวได้บ้า
เดี๋ยวเด้อครับ <laughs> บ่าวพุ่มกับสิไลพ่อบ่าวพุ่มเหมือนกันครับ
อยู่กับบ่าวต้นนี่ ครับ
อืม เห็นดอกจุ่มอยู่บ่
อ๋อเห็นอยู่บ่าว
ครับ โอ้โอ้ค่อยค่อยค่อย
ใจเย็นเด้อใจเย็นนะ
อืม
บอสดอกนี้ไหม
อุ้ยเต็มกำมือแห้งครับผม
เมียนครับผม
ดอกผมได้บ่เนาะครับ
เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
เอา นึกว่าพอเห็นดอกนี้
เห็นแล้วเนาะหุ่นดอกจูมเทิงกับมีอีก
แม่นครับ
นะ
อืม
ครับ
มือนี้สองบ่าวก็เอาถุงไว้เด้อครับผม
เมียนอยู่บ่
แม่นครับเอาถุงหน่อยมากครับ บ่าวมาตีสารเอาเอากระตาเดี่ยวเนาะบ่าวเนาะ
เมียนครับผม นี่จุ่มนึงมั้ง
ออกหลายแต่หุ้มนี่
เมียนนะครับ
คนก็เศร้าไปน้ำเนาะบ่าวเนาะเดี๋ยว
ดอกนี้ได้มาเนาะหรือเปล่า
บ่ได้เอาไว้เฮ็ดเสื้อครับ
โอ้ยบ่ได้ดอกเบ้าไว้เสื้อจ้ะ
นี่อีกบ่ละบ่าว
ห้องนี่เบิดละเบ้า
ครับเดี๋ยวแล้วเนาะ
ครับผม
บ่าวใช้กับสาวแนทกลับไปเด้อครับเหลือแค่บ่าวสองคนครับ
นี่ครับ มันเป็นงานเนาะ
แม่นครับสองบ่าวก็หาเห็ดต่อครับ
อุ้ยนี่เดี๋ยวเบ้าเหยียบเหยียบ
อุ้ย
นี่
เลี้ยงแถวละฟาดอยู่นะบ่าวเนาะ
เกียบเนาะ
ไม่เจ็บไปเหยียบอะครับ
นั่น
อืม อยู่ใต้ใบครับ
อุ้ย ขาดอกนี่ไหม
นี่ดอกงามแม่งครับ
ครับผม
อีกดอกนึงครับ นี่เห็ดกำลังจะออกหวานเบ้า นี่แล้วครับ
เหมือนแล้วบาได้
ครับ ใบเพิ่นกับใบใหญ่โพดครับ
เมียนครับ
อืม
นี่เบา
งามเนาะ
งามแห้งครับ
ขาแดงตรงเลยครับ อุ้ย
ดอกบักใหญ่เลยเบา
แมนครับพูดอ่ะ
โอ้ย
บ่ในบานนะบ้านเนาะ
โอ้ย
กำลังสีบานครับ
นี่ครับ
อืม
อย่างงาม
ขาบางแยงครับ
ครับผม
นะหมไหมครับอีกสองจุ่มสองดอกครับ
ครับผม
อืม
อืมงามงามเนาะเบาเนาะ
บ่ค่อยออกมาไหนเนาะบ้านเนาะมื้อนี้ครับ
เห็นครับ
เพราะว่ากะเกือบพูนตายครับ <laughs> นี่ครับอีกดอกนึงครับ นี่ใส่ละเบา
พี่เบาไม้ไม้ปก
อุ้ยดอกบางแยงครับ
ไงแบบงามเลย
อืม ปาดปาด นี่แหละครับ ขอโทษครับอุ้ย
โอ้ย ขาเมีย
สำขาเบาพุ่มโอ้ย
เออเมียนอยู่
สำขาเบาต้น <laughs> เบาพริก
เอาพี่ดอก
<laughs> ตกหล่อง
ตกหลง
พอต้นพอแล้วครับห่มนั่นครับแจ็คดอกละเบ้าห่มนั่น
สามสี่ดอกบ้าง
โอ้
อะไรอีกดอกเดียว
<laughs> เน่าเนาะ
แม่นมันเน่าครับผมว่า
ฝนตกห้ามเมื่อวานครับ
ผมว่าทำบ่ได้ขึ้นมา ใส่อยู่ดอกนี้ดอกเดียว
ลูกกอนี่ถือน้ำนี่เน่าเร็วครับสร้างสิครับ
ครับผม นี่ครับ
อืม บานเบิดเมื่อวานเนาะ
เมียนครับผม
นะคุณครับ เน่าติเบิดครับ
คุณว่าคุณคุณ
อืมใหญ่พุ่นเนาะ
เราถึงเบิด เมียนครับ
เบานึกว่าได้อยู่ตูมเดียวครับได้อยู่ดอกเดียวเนาะ
ครับผมยัง
นะ
ยังมีตูดเมียนครับ
พอจูมครับ พอจูมสองจูมเลยครับ อีกครับอีกจูมนึงครับ
แต่หนึ่งชุดนึง
ที่แท้ใหญ่ของมันสีน้ำบานเนาะ
เมียนครับผม
นะครับ
ครับ
ถัดมาอีกคมหนึ่งครับผม
แม่นครับ
อุ้ย เช็คดอกละบ้างอยู่นี่
สามสี่ดอกเปล่า
อืม เต็มกระตาแท่บันนี้ครับ
แม่นครับ
อืม อืมครับ
อืม
อุ้ย ดอกงามตัวนั้นแล้วเนาะ
งามครับผม
นี่ครับดอกที่สอง เสียดอกที่สามมีใส่บ้าง
นะครับ คุณบ้าสองดอก
กำลังเป็นจูมครับ
กะดอกบ่ใหญ่ไปไหนครับ
กำลังสิบานเนาะ
ครับผม
อ่ะขึ้นไปน้ำกันครับ มันเป็นข่อยด้วยครับนี่
เป็นเป็นเขาเลยนะ
เป็นเขา
<laughs> เป็นคอย
เป็น
คุณดอกหนึ่ง
ใช่ล่ะ
คุณงอกไหมเอาดอกสองดอกนี้ก่อน
อืม ครับ กำลังงามเนาะบ้าง
เงียนครับผม
นี่นะ
นะครับ
เดี๋ยวเราว่าอีกดอกนึงครับ
นี่ครับงอกไหม
ใส่
ร่มโลกสองดอก
อู้
มีดอกนึงคุณดอกนึง
อืม เลี้ยงดีๆได้เปล่า อันครับอุ้ย
โอ้ย
งามๆนี่ครับ
พี่นะครับ
ดอกนั้นคือเครื่องหนึ่งสีขาวเครื่องหนึ่งสีแดง <laughs> ได้บ่ล่ะครับดอกนี้
ได้อยู่ได้เบานะแต่มันสีดซื่อ
แมนครับ
นะครับ
นี่ครับเห็นแต่เขาเก็บนะมาเนาะ
นี่ครับผม
นี่ถุงทองคำครับ
นี่เก็บน้ำข้าเจ้าแล้วป่ะ
อืมดอกสีเหลืองอลามครับ
แมน
ผมนี่หาหกดอกครับ อืมเน่าถิ่มเบิดต้นมาเนาะโอ้โอ้โอ้
แมน
<laughs> จิไหล
กระตาข่อยกับบ่มีหวังบ้างนะพี่น้องเอ้ย
เห็นครับ บูนะครับ
โอ้โหนะ
โอ้ ย ปะโทปะโซดอกพวกไงนะครับ
อืม ดอกแข็งแข็ง
แม่นครับ นี่ครับอีกดอกนึง ดอกนี้ได้ไหมเนาะเบา
เดี๋ยวนึกมาเด้อ
ดอกมันก็ง่ายไงครับบ่าวพุ่มกำลังจะไปซื้อกระตาเนาะบ่าวเนาะ
เนี่ยโอ้โห
<laughs>
บ่าวต้นตกใจเบิด นี่
ศีรษะสำรองครับ
แม่นตัวนี้มันบ่ได้นะ
มันตก อืม คนละครึ่งเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
เอาที่สัตว์ขึ้นมาให้บ่าวพุ่มในบ่าว
เจียมาดูใส่หัวบ่าวต้น
โอ้ย ใช่แล้วครับ
อีกข้างผีบ้าลงมา
อืมสามดอกแล้วเนาะ
นี่ไปพุ่นไปแล้วก็ไปพุ่นบ้าง
แม่นบ่อู้คือย่างไก่แท้
ที่แต่บ้ามันเน่าโอ้พุ่นพุ่น
อืม
บนไหนมาจ้าเคลียร์ทางนี่เบา
เน่าถิ่มเบิด แม่นครับ เมื่อวานก็บ่ได้มาฝนก็ตกครับ
แม่นครับ
อืม
ยามเดือดออกแล้วเบาเนาะ
นะ ค่อยๆลงไปครับ มันสิมื่นครับ
โอ้โอ้ ระวังเด้อระวังเด้อ
อืม
อะไรเนาะ
เอาเลยครับ
โอ้ยอยู่นี่ละเบาเชียงใหม่อ่ะปาดขา
เอาอยู่นี่ละ <laughs> หูย
เงาแห้งคือขาเบาต้นเลย
โอ้คือเนาะ ใช่ล่ะ
กดน้ำน้ำปุ่นแบบเบา
อ่ะย่างไปครับสองบ่าวครับ
ระวังเด้อ คุณเด้เห็นบ่
พูดครับ หน้าผาสั้นเลยครับ นั่นครับดอกบางงามนะครับ อุ๊บอืม
เอามาว่างตาก่อน
โอ้ยดอกบางไงนึง
ยังแข็งดีได้เปล่า
แมนครับอ่า
ปวดมือ ทองกับขาวหัวรัวเลย
แมนครับพูดนะ
ครับ
ปะทูปะโซครับพูด ใจละเปล่ามีอีกอยู่บ่
นี่แหละเนาะ
ใจก็บ่เห็น
อันนี้
อึ๊บ อึ๊บกำลังเป็นจุ่มตึง ว่าวเห็นอยู่บ่ดอกนี่
เห็นแล้วเนาะ เอาเอาเลยเนาะ
เอาเลยครับ
อืมขาเห็ดครับ
แมนครับ ยาวแห้งครับผม กำลังสิพ่นขึ้นมานะวะเนาะ
แมนครับ
นะ
อืม
ตะมุตะมิขนาดครับ
หรือสิมีหลายเนาะ ครับผม
นี่อีกบ่ละเบ้า
บ่มีเนาะ
มุมเดียวกันกับมุมเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
เกือบแม่นย่างกายครับ
แมนครับผม
ดอกงามบันนี้
อืม
กำลังสิบานเลยครับ
ดอกงามหนึ่งเบา
แมนครับคุณนาย สองดอกเพิ่งครึ่งบานบางใหญ่นึงครับผม ครับ
อืม
คุณนะครับปาด
งามๆเลยเบา
เนียนครับ สูงนึงครับ มองนี้มีเจ๊ต่อเบ้า
เห็นสองดอกนี่หรือเปล่า
เนียนครับ พออีกแล้วครับดอกนึงครับ
นี่ครับ
ในร่อมกระตาได้ครับผม
เนียนครับผม
<laughs>
เบาตัวนี้ถอดเสือเลยครับ
แมนถอดเสือแล้วครับผม <laughs> ใส่เสือมาสองตัวเนาะ
เมียนขันบัวกับเสียดายเนาะเบาเนาะ
แมนครับร่อมกระตาเรียบร้อยครับ โอ้ยครับเต็มพ่นนึงครับ
มือหนังเบิ่งไหวเนาะเบาเนาะ
นี่ครับ แมนครับสองมาเบิ้งไว้แล้วครับบ่ได้มาเอาเนาะประมาณสองสามมือแล้วครับ
เมียนครับ เมียน
เห็ดเขาไข่ขาวครับ เอาดอกจุ่มกันนะว่า กำลังดอกงามเลยครับ อุ้ย
ครับ
หอมนะว่าเนาะ
นี่มันมันเน่าไป
แมนครับ แปลว่าดอกใหญ่เติบไม่นี่เบาเป็นเน่าไปครับ
ไงเติบแล้วเบา
นี่มือนกันเน่านะครับนี่ดอกนี้ครับ
ขันฝนตกใส่มันแน่นี่เน่าแล้วนี่
แมนครับกำลังดอกงามครับ อีกดอกตูมครับสองจุ่ม เอาไปเสียบไม้อัน
ปิ้ง
ปีกนะบ้านเนาะ
ครับผมมีเบาๆ
เบิดเลยเหรอครับนี่
เบิดแล้วครับ
บ่มีแล้วครับ
เพราะว่ามันเน่าถิ่มก็มี
พูนตาเหรอครับ <laughs> อุ้ย จุ่มนึงครับ
อืมสองดอกตัวละเบ้า
อืม ใช่ล่ะ
นี่นี่จุ่มหนึ่ง
กำลังขึ้นไม้แทน
แม่นบ่
จุ่มงามๆเลยครับ
ขึ้นไปหมู่สามบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ กำลังโผล่เนาะ
นี่ แม่นครับ
เปลี่ยนโฮมใหม่ครับผม
นี่ครับ
ทางกลับบ้านครับ
แม่นครับ
ลงมาจากดอยเนาะ
ครับผมอุ้ย
อุ้ย
ดอกงามอยู่เด้อบ่าว
แม่นครับดอกใหญ่ดอกงามครับ
ครับผม
บ่าวต้นย่างกายเฮ็ดเด้อครับผม <laughs> แม่นครับ
เนี่ยบ่เห็นพี่น้องเลย
อืมดอกงามนึงครับ
อุ้ย
กำลังงามๆครับ
แม่นบ่าว
แดงแจ๊ะเลยครับผม
โอ้ย
โอ้ยหล่นกับตาแล้วครับโอ้ยสองบ่าวกะแวะพักข้างทางครับนี่เป็นศาลาข้างทางครับนี่อู้นทางใต้เป็นทางกลับบ้านครับ
นี่ครับผม
สองบ่าวก็เอาเห็ดไม้พี่น้องเบิ่งครับ
นี่ครับ
โอ้พูนตาเลยครับผม
เป็นจุ่มกลุ่มเลยครับ
แมนครับ
จนได้ถอดเสื้อห่อแล้วมั้ง
มีเห็ดหยังในบ้านบ่นี่
เห็ดไข่ครับแล้วก็เห็ดกอครับ
อืมมีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นครับผม
จนได้ห่อกระตาครับ
อย่างไรเลยพี่น้อง
ส่วน ส่วนมากสิมีแต่ดอกตูมหรือว่าดอกบานเมา
อืมดอกตูมดอกบานปะปนกันไปเบ้า
แม่นครับก็คือเห็ดก็เริ่มออกมาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นี่ปลาขางนี่บ่าวก็บ่เคยมาจักเทื่อครับก็เลยบ่กล้าลงครับอืมอ่าให้บ่าวฝากอิหยังถึงพี่น้องก่อนสองบ่าวเฮาสิกลับบ้านนี้แล้วบ่าว
บ่าวผมมีอะไรครับนอกจากว่าขอบคุณครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
มื้อนี้ครับดูดันครับ
<laughs>
<laughs> ที่แต่บ่มีตาใส่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเลาะหาซื้อตาครับ
แม่นครับ กะเฮ็ดกะที่ได้กะออกประมาณส่ำนี้เด้อครับเอื้อยแนทก็ได้บ่เต็มตาปานใดครับ
แม่นครับ ครับผม
สองบ่าวก็สิได้พูนตาเลยครับเพราะว่าเราต้องไปเฮ็ดงานเนาะบ่าวเนาะเก้าโมงครับผม
ครับผม ฟังทางผู้นะครับได้ลงไปนะบ่าวเนาะ
แม่นครับอ่ะบ่าวอวยพรให้พี่น้องให้เด้อบ่าว
ครับผมก่อนมาสิกลับบ้านนี่บ่าวขออวยพรให้พี่น้องนี่ร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้มีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาล่ะครับสำหรับสำหรับ
<laughs> จนเว้าอั่นลิ้นพันกันเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
จนเที่ยงแล้วครับตอนนี้
สำหรับมื้อนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ
ฮักนานๆก็ฮักนานๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิก็สวัสดีครับ
บ่าวคุ้มก็สวัสดีครับผม
ไปครับผม
ครับอ่ะบ่าวเมื่อวานบ่าวก็หยุดเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะสำหรับคอมเมนต์ใดบ่าวบ่สามารถตอบได้ในเพจบ่าวขออภัยหลายเด้อครับ
ครับ
เป็นด้วยเนื่องจากระบบ Facebook ครับมีสี่ร้อยคอมเมนต์สามารถตอบได้แค่ร้อย สองร้อยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็สิบล็อกคอมเมนต์ครับบัดนี้ครับบ่สามารถตอบคอมเมนต์ส่งหาพี่น้องได้เลยครับ
แม่น ครับผม
มื้อใหม่จั่งสิส่งได้เนาะบ่าวเนาะ
ครับ
มื้อใหม่ก็คลิปใหม่ครับ <laughs> ก็คือบ่ได้ตอบเลยครับผมอ่ะถ้าพี่น้องฟังสองบ่าวเว้าตอนนี้ก็สองบ่าวก็อ่าจักสิว่าไดเนาะก็ขออภัยหลายเด้อครับ
<laughs> ครับ
อ่าสองบ่าวก็พยายามสิตอบให้ครบครับสองบ่าวฮักพี่น้องหลายๆครับผม
แม่นครับผม
แม่นครับวันว่าบ่อยากตอบเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
ครับอยากตอบทุกคนครับ
อยากตอบหลายหลายพี่น้อง
แม่นครับอืมไปบ้านครับกลับบ้านครับ
ครับไปครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ